อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีเชือกเอ็นนิ่มเส้นอ้วนขนาด หนึ่งจุดห้า มิล สีดำ สีเทา สีขาวอย่างละหนึ่งหลอด โดยใช้โครเชต์ สี่ทับศูนย์ หรือ สองจุดห้า มิลในการถัก ชุดกระเป๋าสำเร็จรูป ประกอบด้วยก้นกระเป๋า ขอบปากกระเป๋า สายกระเป๋าทั้งแบบหิ้วและแบบสะพายข้าง และซับในสำเร็จรูป กระเป๋าใบนี้เป็นการผสมผสานงานถักกระเป๋าวายูและงานหนัง ออกมาได้อย่างสวยงาม และไม่ต้องเสียเวลาในการถักก้นกระเป๋าและสายกระเป๋า ก้นกระเป๋าสามารถทำความสะอาดได้ง่ายไม่ต้องกลัวเปื้อน และในการทำซับในก็ใช้วิธีการถักรวมไปในคราวเดียว ไม่ต้องตัดเย็บให้เสียเวลาอีกด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มถักนะคะ เดี๋ยวนกขออธิบายผังลายก่อนนะคะ อันนี้คือก้นกระเป๋านะคะ เราก็จะแบ่งครึ่ง เริ่มถักตั้งแต่ด้านข้าง ด้านขวามาจนถึงข้างด้านซ้ายนะคะจุดที่เราจะขยายคือแถวแรกสีขาวทั้งแถบนี้ เราจะถักขยายให้ได้ทั้งหมด เก้าสิบหก หลักนะคะ คือครึ่งของก้นกระเป๋า ข้างละ เก้าสิบหก หลัก อันนี้ก็ เก้าสิบหก หลัก แถวต่อไปผังลายมันก็จะตรงกันเป๊ะเลยนะคะ สำหรับผังนี้นกจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดด้านล่างเลยนะคะ วิธีถักเราจะถักเริ่มถักจากด้านข้างนะคะใช้โครเชต์ สี่ทับศูนย์ ถัก เราจะถัก สองเอ็กซ์ นะคะ ลงไปในแต่ละรู หลังจากที่เราถักมาจนสุดแถวแล้วนะคะ ต่อไปเราจะถักแถวที่หนึ่ง โดยเปลี่ยนสีไหมเป็นสีขาวนะคะ สีขาวนี่เราจะนับเป็นแถวที่หนึ่งนะคะ เราจะถักเพิ่มห่วงนะคะ ให้มันได้ เก้าสิบหก ห่วง เราต้องนับเอานะคะ แล้วก็เฉลี่ยให้มันได้ เก้าสิบหก ไปแต่ละจุดนะคะ เพราะว่าบางทีแถวที่เราถักติดกับก้นกระเป๋าสีดำหลักมันไม่ได้ เราก็เฉลี่ยไปตามจุดต่างๆ ให้มันได้ข้างละ เก้าสิบหก ให้ได้นะคะ สีดำเราก็ปล่อย เรายังไม่ต้องตัดนะคะ เราก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ เราจะถักเก็บไหมด้านหลังของสีขาวไปด้วยนะคะ วิธีถักเราจะถักคอทอริ้วหลักนะคะ คือควักเอาเส้นเดียวนะคะ คือเส้นด้านหลัง เราจะถักคอทอริ้วหลักแบบนี้จนจบชิ้นงานเลยนะคะ หลังจากที่เราถักมาจนสุดแถวแล้วนะคะ แถวต่อไปเราจะถักสลับเปลี่ยนสีไหมนะคะ เดี๋ยวนกจะสอนวิธีการ ถักเปลี่ยนสีไหมนะคะ จากตามแพทเทิร์นจะเริ่มตรงนี้นะคะ แถวที่สอง สีเทา แล้วก็สีดำ สีขาวสลับกันนะคะ เราก็นับตามช่องว่ามันถักทั้งหมดกี่หลักนะคะ สีเทา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอหลักสุดท้ายนะคะ ที่เราจบสีขาวเราก็ แทงเข็มลงไปในหลักแรกนะคะ แล้วก็ควัก สีเทาขึ้นมาแทน จากนั้นก็มัดปลายไหมสีเทากับสีขาวสักหนึ่งรอบ ด้านหลังเราจะถักเก็บปลายเชือกทั้งสามสีไปด้วยกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันจะถักอยู่ทั้งหมดเจ็ดหลักนะคะ พอหลักที่เจ็ดเราจะเหลือค้างไว้ในปลายโครเชต์อยู่สองห่วง จากนั้นดึงไหมสีดำขึ้นมาแทนนะคะ แล้วก็ถักตามผังสีดำไปอีกห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ พอหลักที่ห้า ก็เหลือห่วงไว้สองห่วงนะคะ จากนั้นก็ ดึงไหมสีขาวขึ้นมาแทน ถักสีขาวต่อไปอีกหก เราก็ถักสลับสีกันแบบนี้ไปตามผังเลยนะคะ เราก็ต้องดูตามผังไปทีละจุดนะคะ เราก็จะถักแบบนี้ขึ้นไปทั้งหมด สามสิบสาม แถวนะคะ มาจบหลังจากที่เราถักเสร็จแล้วนะคะ ลายกระเป๋ามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แถวสุดท้ายก็จบด้วยสีดำหนึ่งแถว ต่อไปเราก็จะใส่ซับในนะคะ เราก็จะเอาด้านทำซิปนะคะ ไว้ด้านในเข้าไปใส่ในกระเป๋านะคะให้ขอบของซับในกับตรงกับขอบของก้นกระเป๋า ขอบมันก็จะตรงกันนะคะ เราจะเริ่มถักด้านข้างนะคะ จะใช้ไหมสีขาว โซ่หนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นเราก็จะถักตามปกติคือถักคอทอริ้วหลัก คือแทงไปด้านหลังนะคะ เราถักลงไปในห่วง แล้วก็ทะลุลงไปในรูที่เจาะไว้ แล้วก็ดึงไหมขึ้นมา ถัก X ติดกับรูนะคะ หนึ่งครั้ง จากนั้นก็ถักลงในหลักต่อไปหนึ่งครั้งนะคะ โดยที่ไม่ต้องลงในในรูนะคะ ถักสลับกัน รูถัดไปก็ถักแล้วก็พร้อมกับล็อกรูเข้าไปด้วยนะคะ ถักเข้าไปในรูแล้วก็ถัก X ปกติหนึ่งครั้ง ถักไปพร้อมรูหนึ่งครั้ง แล้วก็ X หนึ่งครั้ง ถักพร้อมรูหนึ่งครั้ง เราก็ถักแบบนี้นะคะ ให้จนครบรอบเลยนะคะ หลังจากที่เราถักมาทุกครบทุกแถวแล้วนะคะ ตัวซับในมันก็จะติดกับชิ้นงานนะคะ ติดกับตัวกระเป๋านะคะ ต่อไปแถวสุดท้ายนะคะ เราจะถักเปลี่ยนสีเป็นสีดำนะคะ เปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็ถักแบบเดียวกันนะคะ ถัก X หรือถักคอทอริ้วหลักบนทุกหลักอีกหนึ่งรอบแล้วก็จบเลยนะคะสำหรับตัวกระเป๋าหลังจากที่เราถักมาจนสุดแถวแล้วนะคะ เราก็ยังไม่ต้องตัดไหมนะคะ ให้คาทิ้งไว้แบบนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปถักขอบกระเป๋ากันก่อนนะคะสำหรับขอบกระเป๋านะคะ อันนี้นกขออธิบายนะคะ เพราะว่ามันจะถักแบบเดียวกันกับก้นกระเป๋านะคะ คือถัก X ลงไปในรูสองครั้งนะคะ สอง เอ็กซ์ จนรอบ แล้วเราก็ตัดเก็บไหมให้เรียบร้อยนะคะ ตรงมุม ให้เริ่มตรงมุมนะคะ เริ่มตรงมุมแล้วก็จบตรงมุม จากนั้นนะคะ หลังจากที่เราถักขอบปากกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาใช้เข็มกลัดทำเครื่องหมายนะคะ มาล็อกไว้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ด้านหลังนี่อีกนะคะ สาม สี่ ต่อไปนะคะ เราจะถักตัวชิ้นงานกระเป๋ากับขอบกระเป๋าให้มันติดกันโดยถักวิธีถักเราจะถักเลื่อนห่วงนะคะ โดยควักเอาเส้นด้านนอก อันนี้คือเส้นด้านนอกนะคะ ของตัวกระเป๋ากับด้านนอกสุดของขอบกระเป๋านะคะ สองเส้นแล้วก็ดึงลูดออกแบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ให้เราควักเส้นด้านด้านนอกสุดนะคะ เราก็ถักแบบนี้จนครบรอบนะคะ ให้ชิ้นงานมันติดกัน อันนี้จะเป็นชิ้นงานจำลองนะคะ เพราะว่าขอบมันเป็นสีดำเวลาถักเดี๋ยวเพื่อนๆจะมองเห็นไม่ชัดนะคะ วิธีถักเราจะใช้วิธีถักเลื่อนห่วงนะคะ เราก็เริ่มต่อไหม อันนี้จะสมมุติเป็นขอบตัวกระเป๋าด้านล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขอบกระเป๋าด้านบน เวลาถักเราจะถักเอาควักเอาเส้นด้านนอก ควัก ถ้าจับแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ควักแล้วก็ลูด เส้นด้านนอกนะคะ ด้านนอกสุด ด้านล่างกับด้านบน เราก็จะดึงลูดแบบนี้ ปกติเขาจะเอาเส้นด้านในนะคะ แต่นี่เราจะเอาเส้นด้านนอก ตรงขอบกระเป๋ากับตัวขอบของปากกระเป๋ากับ ขอบของตัวชิ้นงาน บางทีหลักมันอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ให้เรายึดขอบของปากกระเป๋าด้านบนเป็นหลักนะคะ เราอาจจะ เว้น ถ้ามันตรงกับจุดไหน เราอาจจะเว้นด้านล่าง ไปสักหนึ่งหลักนะคะ อาจจะลักไก่ไปสักหนึ่งหลักมันก็ไม่เห็นแบบนี้นะคะ สมมุติว่าหลัก นี้มันตรงกัน เราก็ข้ามหลัก หลักด้านล่างไปหนึ่งหลัก แล้วก็ เอาหลักด้านบนอีกอันหนึ่งนะคะ ให้ยึดด้านบนเป็นหลักนะคะ อันนี้คือถักชิ้นงานให้มันติดกันมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากที่เรา ถักขอบแล้วก็ตัวชิ้นงานติดกันแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่สายรูดนะคะ เราก็เริ่มใส่ สลับกันขึ้นลงนะคะ แล้วก็มาจบตรงรูด้านขวานะคะ หลังจากที่เราใส่สายรูดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลอกปลอกรูดตรงสายนี่ตรงกลางนี่นะคะ เข้าไปทั้งสองข้างนะคะ ต่อไปเราก็จะทำพู่มาติดกับปลายสายรูดนะคะ วิธีทำพู่นะคะ อันนี้เราก็จะตัดกระดาษแข็งๆประมาณสักสามนิ้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ เชือกเอ็นนิ่มนะคะ ทั้งสามสี ดำเทาขาว มาพัน กับกระดาษนี่นะคะ ทั้งหมดสิบห้ารอบ จากนั้นก็เอาเชือกนะคะ ตัดไว้ประมาณสักสามสิบเซน มามัดตรงกลางนี่นะคะ มัดให้แน่นสักสองสามรอบนะคะ จากนั้นก็ดึงออก แล้วเราก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดให้มันแยกออกจากกันนะคะ มันก็จะออกมาเป็นพู่แบบนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะถักจุกมาครอบพู่อีกทีนะคะ วิธีถักจุกที่จะเอามาครอบปลายพู่นะคะ วิธีถักเราจะเหลือปลายไหมไว้ประมาณสักสี่นิ้วนะคะ จากนั้นทำห่วงวงกลม สองห่วงนะคะ พันปลายนิ้วชี้สองรอบ แล้วถักคอทอหรือถัก X ลงไปในห่วงวงกลม แปดครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มันจะเป็นรูใหญ่ๆแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งดึงตรงปลายให้มันชิดกันนะคะ จากนั้นก็เอามาเชื่อมติดกับหลักแรก ต่อไปแถวต่อไปแถวที่สองนะคะ เราก็จะถัก แปด วี นะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่ง คือถักซ้ำนะในแต่ละรูนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราจะถักวนเป็นก้นหอยเลยนะคะ ต่อไปแถวที่สาม สี่ แล้วก็ห้าอีกแถวนะคะ เราจะถัก X บนทุกหลักนะคะ แถวที่ห้า เสร็จแล้วเราก็ถักแถวที่หก แถวที่หก เราจะถัก เอ หนึ่ง กับสลับกับ เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ A คือถักแบบนี้นะคะ ควักลงไป สองหลัก แล้วรวบให้เป็น หลักเดียวนะคะ อันนี้คือ A แล้วก็ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ หนึ่ง สลับกันจนครบรอบนะคะ หลังจากที่ถักมาจน ครบรอบแล้วนะคะ เราก็จะเหลือปลายไหมไว้ประมาณสัก เจ็ดแปด นิ้วนะคะ ตัดแล้วก็ล็อก จากนั้นให้ใช้ปลายไหมนะคะ คล้องกับ คล้องกับ หลักนี่นะคะ บนทุกหลักเลย ควักลอดควักลอดแบบนี้นะคะ ทุกทุกหลัก หลังจากที่เราคล้องห่วงบนทุกหลักแล้วนะคะ เราก็จะเอาปลายสายรูดสอดเข้าไป แล้วก็ดึงตรงที่ไหมที่มันโผล่ออกมานี่นะคะ ให้มันรัดกับสายรูดนี่ให้แน่นเลยนะคะ รูมันจะได้แบบติดกันเลย จากนั้นให้เอาพู่ที่เราทำมามัดติดกับปลายหนังสักสามรอบ มัดให้แน่นๆ เสร็จแล้วก็เอาปลายหนังขอดเป็นปม แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ลูดฝาครอบนี่นะคะ ให้มันมาครอบตรงพู่ ตรงอันนี้เราก็ดึงให้รูนี่มันชิดกันนะคะ จากนั้นก็ใช้โครเชต์ควักปลายไหมลอดลงมาด้านล่างนะคะ จากนั้นให้เราดึงสายที่เรา เอาทำเป็นคล้องคล้องห่วงบนทุกหลักนะคะ ดึงให้แน่น ให้ตัวจุกนี่นะคะ มันรัดกับพู่นะคะ แล้วก็ใช้โครเชต์ควักห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ล็อก แล้วก็ดึงให้แน่น แล้วก็ควักปลายไหมลอดลงข้างล่างอีกทีนะคะ เราก็ตัดปลายพู่ให้มันเท่ากันนะคะ ใช้ไฟแช็กนะคะ ลนตรงปลาย ปลายมันก็จะไม่บานไม่ยุ่ยนะคะ เราก็ทำแบบเดียวกันทั้งสองข้างนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าวายูฉบับไทย งานออกมาแล้วหรูหราสมกับความตั้งใจ เห็นแล้วหายเหนื่อยกันเลยนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่รับชมผ่าน YouTube อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดดูคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ